สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงนกในห้องแอร์หรืออยู่ตามคอนโดที่แบบเราอยู่ห้องแอร์สามารถเลี้ยงนกเแก้วได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมก็จะมาตอบคำถามในส่วนของคนที่จะเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนก็ได้อยู่ในห้องแอร์นะครับว่าควรทำอย่างไรบ้างนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีในช่วงของตอนเช้านะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาป้อนอาหารเจ้าจิ้งจกด้วยแล้วก็พูดถึงในส่วนของการเลี้ยงนกเแก้วในห้องแอร์หรือคนที่อยู่คอนโดห้องพักอยากจะเลี้ยงนกเแก้วจริงๆอ่ะในเรื่องของที่แบบที่พักเขาไม่ให้เลี้ยงสัตว์พี่ไม่ค่อยผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปนกแก้วอาจจะร้องเสียงดังได้แต่ถ้าห้องเก็บเสียงอ่า เสียงได้ในระดับหนึ่งก็สามารถเลี้ยงนกแก้วขนาดเล็กได้นะครับไม่ว่าจะเป็น cockatiel green cheek sun conure ไม่แนะนำนะครับก็จะเป็นในส่วนของ forpus เลิฟเบิร์ดอีกด้วยนะหงหยกก็ได้นะครับแต่ไม่เลี้ยงเยอะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูแต่ว่าก่อนที่เราจะป้อนอาหารของจิ้งจกหรือพูดคุยในส่วนของการเลี้ยงนกห้องแอร์ตั้งแต่ลูกป้อนจนถึงนกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น่ะ ผมก็มีอาหารนะครับอาหารอันนี้ยังไม่หมดนะอันนี้เหลืออยู่สี่ชุดนะครับชุดละสองร้อยโดยที่เมล็ดธัญพืชอันนี้คือนกขนาดเล็กขนาดกลางก็กินได้แล้วก็แฮปปี้ก็กินอาหารตัวนี้นะครับผมก็ให้แฮปปี้กินด้วยแล้วก็มาแพ็คถุงให้ทุกคนที่ผมเพิ่งส่งไปให้ก็ ลองคอมเมนต์มาได้ว่าควรเพิ่มอะไรเนี่ยถ้าใครสนใจ add มาที่ไลน์ผมได้เลยนะครับก็ชุดละสองร้อยนะมีเมล็ดห้วยม้วยอ่าห้วยมวยไว้ฝึกด้วยนะครับเนี่ยจะเป็นถุงแปดสิบกรัมนะส่วนอันนี้ก็อ่าเป็นเมล็ดรวมมีพริกมีอะไรมีเมล็ดธัญพืชต่างๆเลยนะครับแล้วก็จะมีข้าวละอ่าพูดผิดนะครับทุกคนก็จะมีพวงมิลเลตสองพวงแล้วก็มีห้วยม้วอ่าที่ไม่ได้คัดเกรดอยู่ในถุงเล็กอยู่ข้างในนี้นะครับทุกคนเห็นไหมคืออันนี้ไม่ได้คัดเกรดแต่อันนี้เป็นไซส์คัดเกรดทุกคนจะแตกต่างอย่างได้ชัดอันนี้ชุดสองร้อยนะครับลองเอาไปให้นกของเรากินดูแล้วก็เอาห้วยม้วไปให้เขาอ่าแทะกินดูนะครับสำหรับใครที่สนใจคือสองร้อยนี้ถ้าเดินไปอาจจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้ครบแบบนี้นะทุกคนก็ค่าส่งผมออกให้นะครับก็จะเป็นชุดละสองร้อยส่วนถ้าคุณไม่อยากได้ห้วยม้วยอ่ามีห้วยม้วยเยอะแล้วก็มีถุงแบบนี้ถุงแบบนี้ถุงอ่าเพียวๆก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับทุกคนก็ถ้าอยากได้ห้วยม้วยไปด้วยก็จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับทุกคนเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็แอดไลน์มาแล้วก็สอบถามได้แล้วก็ในส่วนของใครที่อยากจะให้ผมเลี้ยงอ่าฝึกให้ก็สามารถสอบถามมาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมไปเอาเจ้าอ่า จิ้งจกมาป้อนอาหารแล้วก็มาพูดคุยในส่วนของการเลี้ยงนกในห้องแอร์นะทุกคน ที่ ทุกคนดูทุกคนดูจิ้งจกแอร์ทุกคนเมื่อกี้นี้พี่ไปเปิดกรงแล้วก็วิ่งมาหาทุกคนแล้วก็จะเป็นในส่วนของการป้อนเจ้าจิ้งจกจิ้งจกนี้เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาสีขาวแกมเทานิดหน่อยแล้วก็จะงอยปากสีส้มเหลืองสีรวงข้าวนะครับเป็นแบบนี้เลยนะอันนี้คือเขาเชื่องมากๆแล้วก็ติดผมมากๆดูทุกคนผมจะเอาขึ้นไปไว้บนนี้นะครับเดี๋ยวให้เขาโฉบลงมาให้ทุกคนดู คือการฝึกของนกอ่ะมาเร็วจิ้งจกเร็ว เห็นไหมทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับเพราะว่าในการบินนี้เราก็ต้องฝึกนกไว้ด้วยนะครับอ่าไม่ใช่ว่านกบินได้เขาจะไม่กลัวความสูงนะเขากลัวนะครับทุกคนก็วันนี้เราจะมาป้อนประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิลิตร นะครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นหลอดเล็กนะคืออาหารผมได้ชงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้คืออ่าในการฝึกของพวกนี้ก็ต้องให้เขาบินมาหามือเราด้วยนะครับโอเคเราก็จะมาพูดถึงการเลี้ยงนกในห้องแอร์ซึ่งมีหลายๆคนทักมาถามผมในห้องพักก็ ตัดตัดเราจะไม่พูดถึงในเรื่องของเสียงนะถ้าห้องไม่เก็บเสียงไม่ต้องเลี้ยงเลยนะครับตัดทิ้งก็ถ้าอยู่ในคอนโดที่อยากจะหลีกเลี่ยงจากแอร์ไม่ได้ใช่ไหม คือถ้าเราเอามาไซส์นี้ ไซส์ขนหนามหรือไซส์แรกเกิดนี้ทำยังไงก็ได้หรือลดการเปิดแอร์ก็ได้เปิดสักประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ถึงจะร้อนแต่เราเปิดพัดลมมาหาเรานะครับแต่ทั้งนี้ในกรณีการที่แบบไม่อยากอยากเปิดแอร์เย็นๆก็สามารถเอาใส่ตะกร้าตะกร้าแล้วไม่ต้องใช้ขี้เลื่อยนะใช้ผ้าแบบนี้ลองลองลองพื้นแล้วก็ค่อยอาทำความสะอาดซื้อมาสักสามผืนทำความสะอาดวันต่อวันเลยนะครับเพราะว่าลูกป้อนเวลาเขาอึออกมายิ่งอยู่ในห้องแอร์ไม่โดนแสงอ่ะมันจะเป็นเชื้อราได้ดังนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะครับเลี้ยงได้แต่ว่าให้เอาผ้ารองแล้วก็ในส่วนของคนที่แบบอยู่ใต้แอร์ไม่ได้อ่ะ ให้ใช้ผ้าโปกด้านหน้าด้านหน้าที่จะกระทบกับลมนะเพราะว่าลูกป้อนเขาค่อนข้างที่จะป่วยได้ง่ายถามว่าเรากก เราปิด ผ้าไว้แล้วเรากกไฟเนี่ยทุกคนเห็นไฟกกพี่ไหม อันนี้เป็นไฟแสงอาทิตย์ที่พี่เปิดให้ปลาปลาอยู่ในตู้นะครับก็สามารถเปิดให้ได้แต่ว่าต้องมีที่วัดอุณหภูมิจริงๆไม่ต้องวัดเราสามารถเอามือเราดูได้ถ้ากลัวอากาศแห้งให้ตั้งแก้วน้ำไว้ด้านข้างนะครับเพราะว่าให้เขาเผื่อเขาระเหยขึ้นมามันจะได้อากาศไม่ชื้นจนเอ่ออากาศไม่แห้งจนเกินไปนะครับถ้าแห้งเกินไปนกของเราร้อนสามารถช็อกหรือเสียชีวิตได้นั่นเองทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของลูกป้อนนะครับการที่เราเอาลูกป้อนมาไซส์เด็กก็จะป้อนบ่อยหน่อยประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็จะเป็นเที่ยงคืนอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นไซส์อ่าเนี่ย ไซส์อย่างเช่นเจ้าจิ้งจกนี้ไซส์เดือนกว่าหรืออ่าประมาณในส่วนของขนคลุมก็จะดีหน่อยอ่าไม่ต้องอะไรมากมายเราใช้แค่ใช้ผ้าคลุมกรงเขาอาจจะอยู่ใต้แอร์เพราะว่า ถึงจะนกจะโตขนาดนี้เขาก็ต้องอ่า ไม่ไม่โดนอากาศในส่วนของแอร์เย็นจนเกินไปเพราะพวกนี้ป่วยได้ง่ายนะครับนกขนาดเล็กคือถ้ามีน้ำมูกหรือนกซึมแล้วอ่ะก็คือเขาเก็บอาการไม่ได้เขาเสียชีวิตเลยนะครับนกเขาจะป่วยอ่ะเขาเก็บอาการมากๆเลยนะ เป็นหนักสุดเขาถึงจะแสดงมาให้เราเห็นดังนั้นตรวจสุขภาพด้วยนะครับประมาณสักสองเดือนครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้ตังก็ไม่เยอะเตรียมตังไปประมาณ สองพัน ก็ตรวจสุขภาพได้เผลอๆไม่ถึงแปดร้อยด้วยซ้ำนะทุกคนทางนี้ก็ในส่วนของการเลี้ยงในห้องแอร์ปัจจัยสำคัญคือเราต้องควบคุมอุณหภูมิให้ได้นะถ้าเป็นไซส์นี้ก็ดีหน่อยเราไม่ต้องใช้แบบไฟกกอะไรเพราะว่าเขาโตแล้วแล้วก็เอาไปไว้ในส่วนของใต้แอร์ได้แต่ถ้าใครเลี้ยงในห้องที่โดนแอร์เย็นๆก็ใช้ผ้าคลุมแล้วก็ผ้ารองพื้นนะครับจริงๆแล้วอ่ะผมอยากให้อ่าถ้าจะเลี้ยงจริงๆอ่ะ ประมาณถ้าเอามาอยากให้เชื่องๆขนหนามนี้ ให้ทุกคนงดเปิดแอร์ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะเดี๋ยวเขาก็ขนคุมแล้วก็ค่อยเปิดแอร์ได้ถามว่าเลี้ยงได้ไหมมันเลี้ยงได้นะครับแต่ในเรื่องของเสียงอย่างที่ว่านั่นแหละถ้าใครอยู่ห้องพักที่แบบอ่าไม่ค่อยเก็บเสียงเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงร้องเจ้าจิ้งจกไหม เนี่ย ถึงห้องเราจะเก็บเสียงพอประมาณแต่จริงๆแล้วถ้าเขาได้ยินเสียงข้างนอกหรือในส่วนของนกกระจิบมาเกาะตามมา ข้างหรือหน้าระเบียงอ่ะเขาจะร้องตามนะทุกคนร้องแบบเสียงดังเลยนะไม่ใช่ไม่เสียงดังนะครับเนี่ยเห็นไหม แต่พอเขากินเสร็จแล้วเขาก็จะเล่นกับเรา ไม่ได้ร้องอะไรมากมายอันนี้คือเสียงร้องขอนะครับโดยรวมแล้วก็ลองตัดสินใจดูหรือผมไม่ได้พูดในส่วนของอะไรก็คอมเมนต์ลงได้ถ้าเลี้ยงในห้องแอร์ก็สามารถเลี้ยงได้ปกตินั่นแหละทุกคนทางนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุณหภูมิเป็นประมาณนี้ในเรื่องของเสียงก็ไปแล้วแต่สายพันธุ์ที่จะแนะนำถ้าสมมุติคนอยู่ห้องพักจริงๆอยากจะเลี้ยงอันนี้ขอย้ำนะว่าห้องต้องเก็บเสียงในระดับหนึ่ง ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดเลิฟเบิร์ดนี้ก็นี่แหละประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นสักที่เลี้ยงแก้เหงาก็จะเป็นพวกอ่า cockatiel cockatiel เลี้ยงได้แต่ถามว่าในช่วงของวัย wean หรือวัยเดือนเดือนครึ่งสองเดือนเขาร้องดังไหมแน่นอนครับร้องดังยิ่งตัวไหนที่แบบอ่า ร้องทำนองในส่วนของการเลียนเสียงอ่ะอันนั้นจะเสียงดังมากๆเลยนะบางคนบอกว่าตัวผู้เขาจะผิวปากจริงๆอ่ะจริงๆเขาผิวได้ ตัวเมียก็ทำได้แต่ตัวเมียอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เห็นบ่อยในส่วนของตัวผู้อาจจะเล่นในส่วนของวัยวีนอาจจะมีเสียงบ้างก็เป็นประมาณนี้ green cheek น่าจับตามองว่า green cheek เขาร้องเขาร้องแต่เขาไม่ได้ร้องบ่อยอะไรแต่เขาติดชอบขี้เล่น อ่าจิกกัดเรื่องของธรรมดาอยู่แล้ว green cheek ก็เสียงพอประมาณถ้าห้องเก็บเสียงได้ในระดับหนึ่งก็ไม่ได้ยินเลยนะครับแต่ถ้าแบบ ให้เลี้ยงเต็มไม้เต็มมือก็จะเป็น cockatiel กับ green cheek มั้ง sun conure อย่าไปจับนะทุกคนเสียงดังมากอ่ามันจะมีในส่วนของ ringneck ringneck นี้ถ้าได้ร้องเขาจะร้องเสียงแหลมหนึ่งจังหวะที่ดังมากๆก็ ให้ตัดออกไปก่อนนะแต่ถ้าใครแบบรับได้แบบข้างห้องอันนี้ก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันทางนี้ก็ ในส่วนของการเลี้ยงในห้องไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือเสียงออกข้างนอกนี้ ทุกคนก็ต้องประเมินดูอีกทีนึงนะครับ ผมก็ได้แค่แนะนำทุกคนว่าถ้าจะเลี้ยงจริงๆอ่ะควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ เป็นผ้าขี้เลื่อย หรือในส่วนของผ้าคลุมกรงที่ใส่ตะกร้ากรงอะไรก็เตรียมจริงๆอ่ะเลี้ยงได้นกแก้วเขาไม่ได้มีอะไรมากมาย เราแค่ดูในส่วนของพฤติกรรมเขาแปลกเปลี่ยนไปไหม ในส่วนของแบบมีน้ำมูกอะไรไหม ถ้าแบบในเรื่องของอุณหภูมิก็จะมีน้ำมูกซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่านกชอบเป็นหวัดนะ ถ้าอากาศหนาวจนเกินไปว่านกพวกนี้ชอบอุณหภูมิธรรมดาหรืออุณหภูมิห้องของเรานะครับ ถ้าเราเลี้ยงและเราฝึกก็จะเลี้ยง มีความสุขนะ ในส่วนของคนที่แบบอยากจะเลี้ยงเห็นผมเพราะเลี้ยงเขาน่ารักนะไม่ใช่นะครับ ทุกคนเห็นไหมเขาก็จิกกัดเป็นเรื่องธรรมดาเราอย่าไปตีอย่าไปอะไรเขานะครับเห็นผมเลี้ยงธรรมดาอัดคลิปพูดคุยกับทุกคนสบายๆแบบนี้แล้วก็อยากจะเลี้ยงกันบางคนก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่อยากจะเลี้ยงในห้องพักที่มาพูดในส่วนของการเลี้ยงในห้องแอร์นั่นแหละก็ลองดูนะครับ ถ้านกห่างการฝึกนี้เขาไม่น่ารักนะ ไม่น่ารักเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องมีเวลาจริงๆที่จะฝึกเขา ถ้าเราไม่ฝึกเขาก็จะไม่เชื่องกับเรา พอไม่เชื่องแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงแบบ happy ได้ เพราะว่านกไม่อยากอยู่กับเราแบบเราไปจับอาจจะบินไปอ๋อพี่ลืมบอกเลยนะครับ ที่ในการฝึกของนี้ในการเอาออกมาเล่นอ่ะ เอาออกมาเล่นให้เป็นเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเอาออกมาเลย หรือไม่มีเวลาเล่นเนี่ยเห็นไหมผมป้อนเสร็จผมก็มาเล่นกับเขาเป็นประมาณนี้คือให้เขารู้ว่าตรงไหล่ตรงอะไรเนี่ยอยู่ได้แต่เขาไม่ได้อือไม่ได้อะไรใส่นะครับ เพราะว่าการที่เขาจะอือใส่นี้เราถ้าเราเลี้ยงจริงๆ เราจะรู้ว่านกของเราอ่ะจะอือตอนไหน อย่างเช่นเราเล่นกับเขาประมาณ สองสาม นาทีอ่ะจริงๆไม่ถึง สองสาม นาทีนาทีกว่า เราก็ต้องเอาเขาวางไว้บนพื้นแบบนี้พอวางไว้บนพื้นแล้วเขาก็จะอือนะครับ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เขาก็จะร้องเล่นกับเราเป็นประมาณนี้ นกแก้วอ่าขนาดเล็กอาจจะร้องบ่อยหน่อยนะครับ ทุกคนก็ร้องบ่อยในที่นี้คืออาจจะ หนึ่งติดเราสองอยากจะเล่นกับเราสามอยากให้เราจับเขาเล่นอะไรเป็นประมาณนี้ก็คืออ่าเรียกร้องความสนใจนะครับ ทุกคนเห็นไหมดีหน่อยที่เจ้าจิ้งจกเขาไม่ได้อะไรมากมาย อย่างเช่นพี่เล่นเนี่ยพี่ก็เพิ่งเล่นกับแฮปปี้เสร็จแฮปปี้กินข้าวเสร็จแฮปปี้ก็ต้องนอนนะทุกคนเห็นไหม แฮปปี้ก็นอนอยู่ในมุมของห้องพี่ก็ไม่ได้อะไรมากมายป้อนข้าวเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนพูดถึงในส่วนของการเลี้ยงในห้องแอร์ก็เป็นประมาณนี้ในข้อระวังก็คือในเรื่องของอุณหภูมิอย่างเดียวนะครับ การป้อนอาหารก็ป้อนอุ่นๆพอเลี้ยงไซส์เล็กป้อนสี่เวลาเลี้ยงไซส์ประมาณนี้สามเวลาแต่ว่าอันนี้คือเราจะป้อนเช้าค่ำนะกลางวันเนี่ยเขาหัดแท้นะครับ เป็นประมาณนี้เลยน่ารักมากๆเลยนะครับ เลี้ยงตัวเดียวก็พอแล้วเขาก็จะเล่นกับเราเป็นวันนี้เลี้ยงแก้เหงานะครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนดูมาเกาะบนกล้องพี่แล้วนะทุกคนเห็นไหมเจ้าจิ้งจก ก็อาทิตย์หน้าพี่ก็ได้มีเลี้ยงฝึกของเลิฟเบิร์ดอีกหนึ่งตัวนะครับ ทุกคนทางนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็จะฝึกให้เหมือนกับเจ้าจิ้งจกแล้วก็ส่งเจ้าของนะครับ ค่านกของหงหยกนี้อ๋อค่านกหงหยกฟอร์พัดเลิฟเบิร์ดอ่ะผมเอาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนค่าฝึกก็ไม่ไม่เกิน สองพัน นะครับ ทางนี้ก็ถ้าให้ผมไปส่งผมก็จะเก็บค่าน้ำมันสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะครับ อย่าลืมอุดหนุนอาหารผมด้วยนะครับ ทุกคนชุดละสองร้อยอันนี้เหลืออยู่ ห้าถึงสี่ ชุดนะ ในส่วนของอันนี้ถุงเดียวก็จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ หกถึงเจ็ด ชุดนะครับ อ่า ชุดเดียวก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ส่วนมีห้วยม้วยด้วยกับอันนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย บาท สองร้อย บาทนะครับ ทุกคนทางนี้ค่าส่งผมบอกให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาด้วย บ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่